สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม มีนาคม สองห้าหกสี่ มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับทีมงานเสี่ยเษมรถขุด ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ลงงานก่อน ข้าวเช้านะครับ ก็ ยามเช้านะครับ อากาศวันนี้ลมแรงนะครับ น่าจะสายๆน่าจะร้อนมากนะครับ ก็ นะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ท่านผู้ชม และ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะ มาอัปเดต หลังจากการขุด สะดือน้ำนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็พาท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เมื่อวานก็ ค่ำพอสมควรนะครับ ก็รีบ เจาะให้เสร็จนะครับ กลัวว่าน้ำจะ เยอะนะครับ ขุดไม่ได้นะครับ ก็ น้ำก็ออกดีพอสมควรนะครับ จากการขุด เมื่อวานก็ ขึ้นมาที่ ระดับ เกือบเมตรนะครับ จาก ที่เราได้ขุดลงไปนะครับ ก็ส่วนที่ขุดนะครับ จากพื้นดินเดิมนะครับ ก็ ชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกก็อยู่ที่เมตร หกสิบนะครับ ถึงเมตร เจ็ดสิบ นะครับ ชั้นที่สองก็อยู่ที่สองเมตร สองเมตรกว่านะครับ ชั้นที่สามก็สองเมตรกว่านะครับ แล้วก็ เจาะสะดือน้ำลงไปได้ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นข้างล่างจะเป็นดินทรายนะครับ ช่วงที่เราเจาะสะดือน้ำเป็นดินทรายก็เลย เจาะลงลึกไม่ได้นะครับ ดินมันจะ พังลงนะครับ เพราะว่าเป็นดินทรายนะครับ ก็เหตุผล นะครับ ที่เราได้เก็บข้อมูลมานะครับ จากบ่อก่อนๆนะครับ ที่เราเจาะลงลึกแล้วดินทรายมันก็จะไหลไป ถมร่องที่เราขุดลึกนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนแรกเรายังไม่มีประสบการณ์นะครับ เราก็เลยขุด กว่าจะมีประสบการณ์ก็ ผ่านมาหลายๆอย่างหลายๆบ่อนะครับ แล้วก็ได้เก็บประสบการณ์มา เล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อเป็น คน เป็นความรู้สำหรับคนที่กำลังจะหาข้อมูลนะครับในการที่จะขุด บ่อนะครับว่าขุด เพราะว่า ดินข้างล่างนะครับ ไม่ทราบว่าจะ เป็นแบบไหนนะครับก็เจอมาหลายแบบหลายอย่างเหมือนกันนะครับบางพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางพื้นที่ก็จะเป็นหินบ้างอะไรบ้างนะครับก็ หลายแบบหลายชนิดหลายอย่างนะครับไม่เหมือนกันเสมอไปนะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะข้างล่างจะ เจาะสะดือไปก็จะเจอดินทราย ที่น้ำผุดออกมานั่นเองนะครับเป็นดินทรายนะครับเราไม่สามารถที่จะเจาะลงหรือใครที่กำลังจะขุดนะครับ ถ้าเจอดินทรายที่น้ำผุดออกมาแล้วนะครับก็ไม่ต้องขุดลงนะครับเพราะว่าถ้าขุดลงแล้วจะทำให้ดินมันพังลง นะครับพังไปปิด รูที่เราขุดนั่นเองนะครับไปปิดหลุมที่เราขุด ก็ขุดถึงแค่น้ำออกก็โอเคนะครับอย่างเช่น พื้นที่ตรงนี้ ถ้าในกรณีที่ว่าขุดลงไปแล้วเจอหิน นะครับ ก็ถ้าสามารถที่จะขุดลงได้ลึกก็ขุดไปเลยนะครับเพราะว่าหินยังไงมันก็ไม่ถล่มไปปิด หลุมที่เราขุดแน่นอนนะครับก็สามารถที่จะขุดได้นะครับอันนี้ก็เอาข้อมูลดีๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมให้ ได้ ข้อมูลนะครับ ในการขุดของตัวเองนะครับหรือว่า หาข้อมูลท่านใดที่กำลังจะหาข้อมูลในการที่จะไปขุดของตัวเองก็ นะครับก็ดูนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับเพื่อให้ความรู้ได้ ได้หลายหลายคนนะครับ จากประสบการณ์นะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ให้ทุกคนบางคนยังไม่ทราบก็นะครับ กด ไลค์กดแชร์เพื่อติดกดกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานของเราได้นะครับว่าแต่ละพื้นที่นั้น อาจไม่เหมือนกันนะครับ บางพื้นที่ก็อาจจะ น้ำอาจจะออกน้อยนะครับที่เราที่สำคัญคือเราจะทำธนาคารน้ำ เพื่อที่จะรองรับน้ำฝนนั่นเองหรือว่าจะเก็บ น้ำฝนไว้ใช้ในหน้าแล้งนั่นเองนะครับเพื่อที่จะฝากลงไปไว้ในใต้ดินนั่นเองนะครับที่ เราให้ความสำคัญและเน้นตระหนักในการขุดนะครับทุกพื้นที่นะครับ นี่นะครับ ความลึกรวมตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรนะครับรวมสะดือน้ำเพราะว่า ขุด ลงลึก ได้แค่ถึงชั้นทรายนะครับชั้นทรายที่น้ำผุดออกมา ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับตอนที่ผมขุดผมก็ ไม่ได้ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมเพราะว่าผมเป็นคนขับแมคโครเองนะครับที่ผมถ่ายผมก็ต้องจอดรถแมคโครมาถ่าย นะครับ ก็ วันนี้ก็จะลุยงานด้านนี้ฝั่งนี้ต่อนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ กำลังเปิดหน้าแรกนะครับชั้นแรกลงไปนะครับสำหรับด้านนี้ก็จะเก็บงาน ให้ น่าจะเสร็จวันนี้นะครับ แล้วด้านนี้ก็จะขุดต่อ บ่ายๆนะครับเพราะว่ารถดำน้อยนะครับไม่มีรถดำมาช่วยขนดินด้วย เลยช้านิดหน่อยวันนี้ก็จะมีรถดำมาเสริมทัพอีก สองสาม คันนะครับ ก็รอติดตามชมผลงานของเรา กันด้วยนะครับนี่ เบิร์มชั้นแรกนะครับเบิร์มชั้นแรกพื้นดินเดิมตรงนี้นะครับชั้นที่สองนะครับ มาชั้นที่สามนะครับ ชั้นที่สี่ลงไปนะครับ ก็เป็นจุดที่เราได้ขุดสะดือน้ำที่เห็นน้ำออกมาแต่ก็ไม่ใสเท่าไหร่นะครับน้ำอาจจะขุ่น ไม่ทราบว่าเป็นสาเหตุอะไรเหมือนกันผมก็ไม่อาจจะ ทราบเหมือนกันนะครับบางพื้นที่ก็ใสบางพื้นที่ก็ขุ่นนะครับ ก็รอดูว่า สองสาม วันนี้จะใสมาหรือเปล่า ก็ น้ำไม่เค็มนะครับชิมดูแล้ว นะครับไม่เค็ม ถ้าใสนี่กิน ได้รสชาติอย่างดีเลยนะครับก็ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ ให้ความสนใจนะครับแล้วก็ติดตามชมผลงานของเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลมาโดยตลอดต้อง ขอบคุณมากๆนะครับ ขอขอบคุณสวัสดีครับ